กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ รายการคุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไค สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทาง เลขปู่นาคล่าสุดเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวง นะครับพอเซียนอุดรเพิ่นก็แบ่งปันมาแล้วพี่น้องตั้งแต่มื้อเช้านี้ล่ะ ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียง ที่พี่น้องสิได้รับชมรับฟังในคลิปนี้เป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับ ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มกันที่ข้อมูลแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรนะครับเพิ่นแบ่งปันมา วันนี้พ่อเพิ่นมั่นใจเด้อนะครับพี่น้องครับ
ฝันได้มาตอน ซุ่ม ช่วงแรกๆก็ฝันได้อยู่แต่ว่าหัวจะตีได้เอื้อนสิเป็นเลขสามตัว เอาเลขอัน สามหางสุดหนึ่งก้อนก็ได้เลขบนนี่ละมันสิเป็น ฝันเกี่ยวกับไอ้ใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
ใหญ่หมู่นี่ล่ะมันก็ดีเลขก็ดี เอาร่วมใส่สามคนก็ดีเป็น638นั่นตัว แม่นหางหนึ่ง638นะ นี่คือเลขบนเนาะ638แต่ถ้าเขาเจ้าที่เฮ็ดเอาดอก เอาลงมา38ก็ได้ตัวหนึ่ง
38
ตรงๆเลยละ38แต่มันขึ้นล่าสุดแบบนี้ แต่ว่าก็หลายตัวอยู่ดอกเสียงมึงมันก็ บ่เข้าเนาะ แต่มาผมมาฝันมันขึ้นนี่ไหม
ครับ
แต่ว่าวันแม่นอยู่ดอกมันศีลแปดเนาะแฮมแปดคำขึ้นว่าได้อยู่ แต่ว่าก้อนก็ได้ที่หมดก้อนนั่น อันฝันว่าได้กอดมีอยู่ทั้งบน
เออ
เอาผมตี46นั่นแม่ ว่า56ก็เลยบ่เอา ว่าตัวเก่าเลยบ่เอา56
ครับ
บ่ได้ซ้ำ ฝันมือเลขออกหั่นแม่ หมดก้อนนี่
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ ฝันเกี่ยวกับฝันมันได้นอนกับผู้เฒ่าไหม
โอ้
ผู้เฒ่ามียิ่ง ผมก็ตีกันมียิ่งก็ตีน้ำเก้า ผู้เฒ่ามียิ่ง96เม็ดเดียวเลยลางที่
เอาไปล้างบ่พอ
แม่นลาง96
ครับผม
6ลาง ตัวเลขคือบันคานคืออยากออกมันสิสูงออกสูงมือ คือว่ามันสูงเลขวันค้านกันบ่สูงก็แม่นเป่าเลย กันไว้ตัวนึงก็ได้26
คัน26
ครับ เพื่อว่ามันใจแล้วกัน8คำ มันก็สิคืองวดก่อนนั่นล่ะงวดก่อนก็ฝันมือเลขออกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ฝันก่อนงวดออกอยู่นี่ มันก็ตรงกับ8คำ
ครับ
ก่อนมันก็ตรงกับ9คำ ก็แม่นดี
ไปสิคิดว่าสิออกตัวเก่าเนาะ
แม่น ว่าตัวเก่าน่ะเลยบ่เอาเลยบ่วาง มั่นใจดอกทิศเลขล่างว่านี่
ครับพ่อ
แต่มันฝันถึง8นี่ คือว่า996มันบ่คือหมู่เลขเนาะ เลขผู้หาย เลขผู้หาย
ครับ
เขาสมีอาทิตย์
ครับพ่อครับขอบคุณครับพ่อ ครับพี่น้องครับ พ่อเซียนอุดรนะครับ638และก็38อันนั้นพ่อเพิ่นให้เป็นข้างบนนะครับส่วนว่า96นี่พ่อเพิ่นให้เป็นข้างล่าง อีกครั้งหนึ่งกันไป26เพิ่นว่าจังซี่นะครับ อันนี้คือคุณพ่อเซียนอุดรเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันได้มือ8ค่ำนะครับอันที่จริงตั้งแต่เก่าคันแม่นมือฝันได้8ค่ำ8ค่ำ9ค่ำช่วงนี้ล่ะช่วงยามหมาน ฝันยามใดก็เป๊ะๆยามนั้นเด้อพี่น้องนะครับพ่อเซียนอุดรเนาะ บัดที่นี้สิพี่น้องฟังนะครับคุณแม่มุกดาหารเพิ่นแบ่งปันมา ปูนาคนะครับพี่น้องครับ ฮัลโหลสวัสดีครับแม่
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผม
ปู่นาคเพิ่นมาเมื่อคืนนี่
เออ
มาเพิ่นว่าลูกคือเอาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่มาบังแม่บ่หรือว่าแนวใด
คือเอาบ่ได้วะติ
เออเพิ่นว่าเจ้าอันลูกคือเอาบ่ได้ เอาก็เอาในโตที่ให้นั่นแหละก็เลยว่า
อืม
อันสิงโตน่ะก็เอาคือเก่าอยู่แหน่ลูกซื้อไว้เบิดแล้วก็เลยว่า
เออ
บัดนี้ในนามงูลูกก็ตีใส่งูกับอันพญานาคหั้นแหล้ว เลข590นั่นแหละก็เลยว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่า เป็นหยังจั่งเอาบ่ได้เพิ่นว่าเอาบ่ได้แล้วลูกบ่จักแนวสิเฮ็ดก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้เนาะ
อืม
คันออก90ก็ออกลาวบ่ได้10ก็ออกลาวเบิดแล้วแม่น่ะเว้านำเพิ่นแนวนี้นะ
ครับ
เอ้า เลขตัวเดียวกันน่ะมันเป็นตัวใดเพิ่นว่า
ตัวเดียวกันมันเป็นตัวใด
เออเพิ่นว่าเลขตัวเดียวกันน่ะมันเป็นตัวใดบ่จักคือกันแหล้วแม่ก็เลยเว้าจั่งซี้นะ
อืม
เว้านำเลานั่นน่ะว่า เอ้า เจ้าซื้อแล้วมันบ่ถูกแล้วเพิ่นว่าก็ย้านเพิ่นบังแม่คืองวดก่อนนั่นนะ
เออ
แม่ซื้อแล้วคันสิถอนก็ย้านเพิ่นออก เฮาเลยย้านเพิ่นบังจังซี้นะบัดนี้เด้ ปู่จะให้ตัวเดียวถ้าเอาไม่ได้นะสามตัวหาใส่เองเราอะ
ครับ
เออ อันนี้เอาให้เบิ่งแหน่สันมันเป็นตัวใดปู่คันว่ามันบ่อันนี้ลูกก็สิถอนได้ ซื้อเบิดหลายได้ใดก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้เนาะ
เออ
ก็เอาตัวที่ปู่ให้ใหม่นี่แหละเพิ่นก็เลยว่า
เอาตัวที่ให้ใหม่นี่แหละติ
เพิ่นก็ เอาตัวที่ให้ใหม่นี่แหละเพิ่นว่า เจ้าทำไมเอาไม่ได้เคยเอาอยู่ปู่ให้ทำไมเอาไม่ได้อยู่เนี่ย
อืม
เอาบุญก็ยังตัวเก่าอยู่ปู่ก็เห็นนิ่งอยู่ก็เลยว่า ก็ มีตั้งแต่อันแม่ทุ่มมาเอาตามของแม่นางนอนนั่นแหละแม่ก็เลยว่าก็ซื้ออยู่ก็เลยว่า
ครับ
ของปู่ให้อันสิงโตลูกก็ซื้อไว้เบิดแล้ว มันไม่ออกดอกเพิ่นก็เอามันย้านมันเป็นคือโลกก่อนที่เพิ่นว่าสร้างบ่ออกกันนะที่แดง
อืมอืม
แม่ก็เลย สองจิตสองใจสิถอนหรือบ่ถอนอยู่ วันนี้ มาเพิ่นก็เขียนให้ว่าปู่ให้สองตัว จะหวังสิเป็นลางของเพิ่นบ่
เพิ่นให้สองตัว
แล้วให้แค่สองตัวอยากได้สามตัวหาใส่เอาเองเราว่า
เลยสามตัวหาใส่เอาเอง
วันนี้แม่เลยว่า อ้อยคันให้สองตัวมันก็เป็นลางแน่เนาะก็สิให้เป็นบุญสมองก็เลยว่า ก็ไม่รู้แหละถ้าอยากได้สามตัวหาใส่เองเราอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยเขียนให้แม่นะ60
60
เลขมัน60ต้องให้สองตัวตอนนั้น
ครับ
เพิ่นเขียนเลขให้แล้ววันนี้มาเลย เพราะว่าเมื่อวานนี่แม่น่ะซื้อเลขนำหลานนะ แม่ก็เลยเอามาใส่หัวมันนอนไว้ซื้อ50 590นั่นล่ะ
ครับ
ครับกับ55นั่นแหละซื้อเลขอัน เอกชนไว้นะ
ครับ
ว่าเสียก็เพิ่นก็เลยว่าเอาไม่ได้จริงๆเลยเพิ่นว่าเอาก็เอาบ่ได้แล้วอ่ะ บัดนี้ เพิ่นบอกเพิ่นเขียนตัวเลขให้อีนางที่ขายเลขให้แม่น่ะมันน่ะมาชวนแม่ หรือว่ามันโอ้แล้วเพิ่นสิบังแม่ซะบ่
อืม
อันมันน่ะมาชวนไอ้ว่าอัน ไปงานศพเพิ่นน่ะว่า งานศพผู้ใดตายบ่จักว่าคนตายเห็นก็ว่าคนตาย เทิงศพเทิงบุญมันได้เลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยไปนำกันไปฮอดเขาเมื่อในบ้านทางบ้านแม่พุ่นแหละหม้องเขาศาลาไหลเรือไฟแต่เก่าพุ่นแหละ
ครับ
ไปฮอดมันน่ะว่าโอ๊ยบ่ต้องไปงานศพมันน่ะว่า ไปงานบุญนี่มันน่ะว่าจั่งซี้นะอีนางมันขายเลขนะ
อืม
อันที่มีซื้อนำมันน่ะ แต่ว่าไปทำบุญมันน่ะว่า FC เจ้าให้เงินเจ้าหลายอยู่อันปาไปทำบุญ ไปซื้อข้าวปุ้นมาเลี้ยงคนมันว่านะ
เออ
ไปก็ไปสูสิเอาผู้เท่าใดเดี๋ยวข้อยแผ่มานำหมู่นั่นได้ 2,000 แล้วมันว่า บัดนี้เจ้าบ่ได้เงินแหน่เจ้าเพิ่มใส่ให้ข้อยแหน่มันว่านะ
อืม
แม่ก็เลยเพิ่มว่าเอ้าเท่าใดมันสิพอซั้นเจ้าเพิ่มเฮ็ดน้ำมันว่านะ แม่ก็เลยเอาให้มัน500ให้500มันเอาบ่เอา500น่ะมันว่า ข้อยสิเอานำเจ้า60 บาทมันว่าจั่งซี้นะ
โอ้
เอา60 บาทข้อยเอาเงิน500มันก็ส่งคืนเอาเงินน้อยเจ้ามา60 บาท60 บาทแล้วว่าถอนออกมาจากธนาคารใหม่ๆก็ยังใหม่ๆเอา60 บาทนี่ไปเฮ็ดได้หม้อหนึ่งอยู่ดอกมันก็เลยเอานำแม่60
ครับ
ไปเฮ็ดข้าวปุ้นเลี้ยงคนอิหยังเรียบร้อยออกมาเอา แต่ว่าย่างมาอันเดียวกับมันบัดนี้ อันนางอัน ปู่กูให้เลขกู60ไหน มึงบัดเอานำ60 บาท ของมันออกมันถืกบ่แรงเนี่ยมันว่าจั่งซี้นะ
เออ
อันแม่ขายเลขให้แม่น่ะมันออกมันถืกบ่แรงนะไอ้วันเอ้ย เพิ่นให้เจ้า60ข้อยก็เอาเจ้า60 บาทเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเลี้ยงคนจนอิ่มมันว่า
อืม
ถืกสิตายแล้วมันว่าจั่งซี้นะเอ้ามันถืกก็คือว่ามันสิตายก็เลยเว้านำมันแบบนี้เนาะ มันมาฮอดมันออกมาฮอดเรือนมันนี่แหละบ้านมันก็อยู่เหนือเรือนแม่เนาะ มามันก็มาโกอดมาดมเอ้ามึงมาโกอดกูเฮ็ดปิสังมึงเป็นแม่ยิง แม่ก็เลยว่า เอ้า ของไปนำกันก็ฮักกันแพงกันแต่ว่ามันก็กอดดมแม่อยู่
ครับ
บัดนี้แม่สิกันบนไว้เอา4ใส่มึงดูสีแดง
เอาซี่ใส่ติแม่
406 460
460เนาะ
คันมันไปบุญนะ
ครับ
แต่ปู่เราเขียนให้แล้วว่าเอาไม่ได้จริงๆเด้อเราว่าเลขมันตัวเดียวกันแม่นอยู่ อันเอาถึงว่าตัวเดียวใน90น่ะนะสีแดง
ครับ
มันก็เป็น6เนาะค่ะมันบ่เป็นเก้าเนาะ
อืมแม่นแม่
จังว่าแต่ว่า มื้อนี้ก็เลยมาซุ่มนึกแม่ก็เลยเมื่อเนาะเมื่อมันกอดมันดมมันหยังแม่มันเมื่อ แม่ว่าเอา4หั่นใส่60นั่นสีแดง
เป็นเม็ดเดียวเนาะแม่เนาะ
นิดเดียวส่ำนี้เด้บัดนี้ มามื้อนี้มาคุยกันกับมัน มันออกไปเกี่ยวหญ้าให้งัวมันมาเว เอื้อยมันว่า อันลูกข้อยน่ะโทรมาจากกรุงเทพฝันว่าคนนั่นเต็มเรือนเจ้าอยู่น่ะมีแต่ทองคำในเรือนเจ้ามันว่า
โอ้
อันเดือนนี้เนี่ยอย่าแม่ไปถามเบิ่งเด้มันก็ว่าในกว่ามันก็ว่ามันน่ะมาเวแม่มื้อนี้
เออ
เออ เออคันตามกูฝันน่ะกูก็ว่ามันสิเข้าอยู่ในบ่90ก็60 2โตนี่แหละก็เลยว่ากูได้ย้านเพิ่นบังกูแม่ก็เลยเว้าแนวนี้นะ
ลูกเพิ่นอยู่กรุงเทพ
เออลูกมันอยู่
ฝันว่าคนเต็มเรือนแม่ว่าซั่นเถาะ
เออวันว่าคนเต็มเรือนแม่ก็เรือนน่ะมีแต่ทองคำว่าอันฝาเรือนอีหยังก็เป็นทองคำเบิดมันเว้านะ
โอ้เพิ่นว่าถามเอาเลขนำเลาเนี่ยเป็นหยังวะติ
เออมันก็ว่าไปถามเลขนำลาวมึงดูมีเทื่ออันโจ้เลขอยู่นำลาวมันว่า
โอ้
เอ้ามันสิเว้าตามเรื่องมันว่า มันตามว่า เลขเพิ่นให้ มันก็เข้าคันบ่เข้าหั้นถ้ามันเกี่ยวกับเรือนมันก็เป็นบ้านเลขที่คือเก่าหั้นแหล้วแม่ว่า
ครับ ครับพี่น้องครับ60เด้อนะครับ60พี่น้อง3ตัวนี้460เนาะ อันนี้เป็นเม็ดเดียวเลขปูนาโค้งสุดท้ายนะครับแม่มุกดาหารเพิ่นแบ่งปันมา เป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับพี่น้องทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณพ่อเซียนอุดรนะครับและก็แม่มุกดาหารเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ